พลโทกิติพงษ์ชื่นใจชนแม่ทัพน้อยที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือผบนบยศ35แถลงผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ตามนโยบายของรัฐบาลโดยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ในพื้นที่เป้าหมาย 21 อำเภอชายแดนของ 6 จังหวัด คือเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน และตาก สามารถตรวจยึดยาบ้าได้กว่า 233 ล้านเม็ด ไอซ์ 8,786 กิโลกรัม และสารเคมีที่ใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติด โดยสามารถทลายเครือข่ายยาเสพติดสำคัญ 24 เครือข่าย ยึดทรัพย์รวมกว่า 300 ล้านบาทซึ่งในช่วง 6 เดือนนี้ ยาบ้าที่ยึดได้มีปริมาณเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 33 ส่วนไอซ์ยึดได้เพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัว ทั้งนี้พบว่าแนวโน้มการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยังมีปริมาณมาก และมีความพยายามลักลอบลำเลียงในแบบต่างๆ โดยเฉพาะการขนส่งผ่านระบบโลจิสติกที่เพิ่มมากเกือบเท่าตัว โดยพื้นที่ที่เฝ้าระวังการติดตามอย่างใกล้ชิดคือแนวชายแดนจังหวัดตาก เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบโดยวางแผนร่วมกับปปส.ภาค 6 ไม่ให้มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามายังพื้นที่ในประเทศไทย